ชะลอวัย กระตุ้นร่างกายให้สร้างคอลลาเจน ต่อต้านสารอนุมูลอิสระลดการสร้างเม็ดสีผิว นี่คือหลักๆเลย ไม่ต้องไปลงลึกรายละเอียดไม่ต้องลงอธิบายรายละเอียดอะไรมากมาย เพราะลงลึกไปก็จำอะไรไม่ได้สักเรื่อง
ตัวนี้จะเป็น
เอาง่ายๆวัตถุประสงค์ในการ
จะไม่ใช่ปลาทะเลนะ
ทานเซราดี 1กระตุ้นให้ร่างกาย 1 ตัวมันเป็นคอลลาเจน
เป็นปลาน้ำจืดนะจ๊ะ
2กระตุ้นให้ร่างกายมีการสร้างคอลลาเจน
เพราะว่าส่วนมากปลาทะเลอ่ะ
3 ลดเลือนริ้วรอยที่มีอยู่
บางคนแพ้นะคะ
โอเคไหม ต่อต้านสารอนุมูลอิสระไม่ให้มีอะไรมาทำลายผิวเราได้
คุณเพน
นี่คือหลักๆ บวกกับเราใช้นวัตกรรมนี่แหละครับ ที่สำคัญที่สุดครับ วันนี้เราใช้นวัตกรรมในการผลิตอาหารเสริมตัวนี้ โดยใช้นวัตกรรมที่เรียกว่าเซลล์ไซแนป
เซลไซแนป
เซลล์ไซแนปคือนวัตกรรมที่ปัจจุบันนี้ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถนำพาสารอาหารไปถึงเซลล์ได้เร็วที่สุดและปกป้องไม่ให้สารอาหารถูกน้ำย่อยในกระเพาะทำลาย ขนาดนั้นเลยทีเดียว กินปุ๊บได้ปั๊บ ดื่มปริมาณเท่าไร ร่างกายได้ใช้ปริมาณเท่านั้นเลย จึงไม่แปลกครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
ที่วันนี้ ไม่ว่าคุณจะเคยเจอผลิตภัณฑ์ประเภทคอลลาเจน จากไหนที่ว่าดีที่ว่าดีที่ว่าดี แต่เซราดีของแซปฏิบัติเร็วกว่าในเรื่องความเต่งตึง ใช่หรือใช่ ใครคิดว่าใช่มั้งครับ
ใช่ค่ะ
กด88มาหน่อย
7 ชั่วโมงตึงนะตอนนี้
นะคุณดูครับ นะครับ มีปัญหาเรื่องสิวก็ช่วยได้ มีปัญหาเรื่องผิวคล้ำก็ขาวขึ้นได้ มีปัญหาเรื่องของถุงน้ำใต้ตาก็ช่วยได้ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหลุมสิวที่เกิดจากการบีบสิวนะฮะก็ช่วยได้ มีปัญหาเรื่องของผิวแก่ก่อนวัยก็ช่วยได้นะครับ มีปัญหาเรื่องของ บาทาสกุณาหรือตีนกานะครับ ก็ช่วยได้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดคอมเมนต์มานะจ๊ะ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สักขอให้สวยขอให้ถูกหวยโดยเบอร์ทุกงวดทุกงวดตลอดไปนะฮะใครก็ตามแต่ที่ไม่กดอะไรมานะครับ แทงหวยที่ไรมันก็จะเฉียดนู่นเฉียดนี่เฉียดนู่นสู่ที่ทุกทีอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคนะฮะนอกจากในส่วนของเซ